ไร่มาตาเกศสุวรรณ นี่คือเล็บแมวหรือเล็บเหยี่ยว ที่เราเรียกกัน กำลังมีดอกออกดอกเต็มเลยค่ะยังแต่ยังไม่บาน นะคะนี่ยังไม่บาน เป็นสัญลักษณ์บอกให้เราอยู่กับธรรมชาติว่า ตอนนี้กำลังจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ น้ำที่เยอะๆก็กักไว้นะคะ เท่าที่ดิฉันเคยมี ประสบการณ์มาเคยสังเกต เขานะคะนี่คือ เล็บ เหยี่ยวหรือเล็บแมวบ้านฉันนะคะ ดกมากปีนี้ออกดอกดกเต็มไปหมดเลย ก็จะมีผลไม้ป่ากินอีก นะคะ ดอกเต็มไปหมดเลยนี่คือสัญลักษณ์ปลายฝนต้นหนาว ที่ไหนมีน้ำก็เก็บกักให้เต็ม ตุ่มเต็มห้วยเต็มหนองเต็มคลองเต็มบึงนะคะ นี่ค่ะสุดยอดค่ะ ขอบคุณทุกท่านขอให้มีความสุข สุขกายสุขใจ ร่ำรวยเงินทองทุกท่านค่ะ